สวัสดีครับ พบกับอีสานใต้เซาะกราวเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพามาดูกบนะครับ มาให้อาหารกบตามเคยนะครับ ภารกิจของเราก็จะให้อาหารกบเช้าเย็นนะครับ วันนี้ก็มาดูกบนะครับบ่อแรกทางนี้นะครับกำลังกินจบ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 นะครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ก็กินนะครับ นี่ครับให้วันละครุนี้นะครับ ไม่พอนะครับ ให้ไปก็หมด มาดูทางนี้นะครับ เยอะนะครับ เยอะอยู่นะครับ ทางนี้ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ ไม่ได้นับ ส่วนฝั่งนี้นับนะครับ ฝั่งนี้จะนับ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับ ตอนแรกใส่ หนึ่งพันหกร้อย ตัวดูเหมือนเยอะ ก็เลยนับกลับมาคืนฝั่งนี้ใส่มาทางนี้ คืนอีก หนึ่งร้อย ตัว ฝั่งนี้น่าจะน้อยกว่า น่าจะเท่าๆกันนะ น่าจะพันกว่าตัวตรงนี้ ปล่อยเมื่อวันที่ห้านะครับ ห้า สิงหา วันนี้วันที่ สอง กันยาแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะครับ ที่เรานำมาเพาะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่งก็ได้ช่วยกันทำนะครับ ก็เยอะนะครับ ก็ตัวใหญ่แล้วพอเริ่มที่จะน่าจะนำไปรับประทานได้แล้ว มันจะเป็นกบดำนะครับ ไม่ค่อยมีสีขาว เวิร์ด <laughs> มัวออยจะน่อยแกบฝั่งนู้นก็จะเป็นการเลี้ยงปลานะครับ ลุงชาญหันปลา ฝั่งนี้นะครับ ปลาของเราก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวันหลังนะครับ คลิปต่อไป ปลาดุก ปลานิล ปลาหลากหลายปลานะครับ อยู่ในบ่อฝั่งนู้น มึงเก็บ <laughs> กระโดดตึก ทมเลยเนาะ เริ่มเลย វាមិនសូវមានកែបកែបសណានេះកែបខ្មៅកែបស្រេបងកែបផាន់គីវាស៊ីសលុងខ្មាត់ព្រើនតែបានរត់ខ្មាត់វាមកយកប៉ាយមួយចងអានេះប៉ាយនៅទៀតលុងយកមកចងព្យួរទៅមកគ្រូនេះផមកវលាផ្សំអាទូចផងអាធំផង
ចង់ធំเนาะ
นี่จองเตะยังประโยชน์ตุกเตสันครับผม ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ